น้องซอนต้องน้องซอนห้ามเสียงดังนะคะ น้องซอนเห็นตรงนั้นไหม นั่นน่ะ
มิซอลซีลทีวี
สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้นะ แม่จะพาน้องมิซอนมาดูรังนก อืม ซึ่ง
นั่นไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนั้น แม่มีที่ใหม่ น้องซอนต้องงงแน่ๆเลย แล้วมันไข่ใบไข่นกนะ มันเล็กมาก
ไม่ใช่ข้างบนนี้นะแม่
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ตรงแอร์ไม่ใช่ตรงแอร์ อันนี้คือที่ใหม่
และดูนี่ฝนตก
อ้าว แย่แล้ว อ๋อยังอยู่ยังอยู่อุ้ยตกใจ น้องซอน น้องซอนต้องน้องซอนห้ามเสียงดังนะคะ น้องซอนเห็นตรงนั้นไหม นั่นน่ะ ตอนแรกอ่ะ คุณแม่อะนึกว่าเป็นรังรังมดแดง แต่จริงๆอ่ะน้องซอนมันไม่ใช่ เอาไปไหนอีก
ฝนตก
มาดูก่อน แต่ห้ามจับนะ แต่ห้ามจับนะ นี่ค่ะทุกคนดูดิ มีนกอยู่ในนี้เลย อุ๊ย มีไข่ใบหนึ่งแตก
ไหน
อุ้ยน้องซอนดูสิ
ไหน
นี่ไง นี่ไง เห็นยัง
ตัวเล็กมาก
เล็กไหม เล็กจิ๋วเลย
ไม่อยากเจอ
มันมีไข่อยู่ เห็นยัง เห็นยัง
เห็นแล้วไข่เต็มเลย
เออ
ทำไมมันตัวเล็กจังเลยอ่ะมันน่าจะนกตั่วเล็กมากเลยรัง
ใช เป็นไข่ที่ใบเล็กมาก ทุกคนดูสิ
ทำไมมันสร้างอยู่ในอันนั้นนะ
ไม่รู้เหมือนกัน มันเล็กมาก
ไข่ ไข่ใหญ่มากแต่ตัวน่าจะเล็กมากเลย
ใช่ ดูทุกคนดูดิ มีตั้งสี่ใบ แล้วเนี่ยดูดิเขาใช้ เขาใช้เศษไม้กับอะไรไม่รู้เนี่ย สร้างมันไม่รู้ว่านกอะไรด้วย แต่เราปล่อยไปก่อนเนาะ เดี๋ยวมันตื่น
มันอยู่ไหนอะแม่
ไม่รู้เหมือนกัน คุณแม่อะสงสัยตอนแรกอะนึกว่า นึกว่ามดแดงมาสร้างรังที่ไหนได้นก
น้องว่าเราน่าจะเข้า น้องว่าเราน่าจะเข้าไป ข้างในก่อนนะ
แล้วเข้าไม่ได้พี่ซีนล็อกขังเราอยู่
โทษนะ
ตรงไหน นั่นไงพี่ซีนมาพอดีเลย
ไม่ดีแล้วฝนตก
ฝนตกแล้วเร็วเร็วเร็ว อามิซอนไข่นกน่ารักไหม
มันน่าจะตัวเล็กมากกว่าไข่ยังใหญ่เลย
ไข่ก็เล็ก ไข่นั่นไข่เล็กกว่านกที่อื่นที่แม่เคยเจอมาอีกนะ
จริงเหรอ
อืม ไม่รู้ว่าไข่นกอะไร
เอามันกินได้ไหม
ไม่ได้สงสารมัน มันเป็นตัว
มา มาอันเล็กจังเลยอ่ะเหมือนไข่นก่กระทาที่เราเก็บไว้ในตู้เย็น
ใช อันนั้นมันเล็กกว่าไข่นกกระทาอีก อะไรนะสำหรับวันนี้ทำไมคะ มองกล้องมองกล้อง
ไปก่อนนะ
หนึ่ง
บายบาย
<laughs> ดูสโนจะเปิดประตู
สนุก
ปล่อยมันเปิดไม่ได้อยู่แล้วเราล็อกไว้ บ๊ายบายชโน